นี่นะฮะ นี่ คนล้านนาเขาเรียกว่า ตกจ๋ำนะครับนี่ นี่ ดูนะครับ
ยกยอ หรือตกจ๋ำน้ำกก
นี่น้ำกกนะเนี่ยน้ำกก น้ำกกน้ำกก นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ นี่นี่นี่ยกยอ เฮ้ยตกจ๋ำ ตกจ๋ำหรือยกยอได้แหละ เอาละเดี๋ยวลุ้นกันนะครับเนี่ยดูนะดูนะ ดูนะ ดูนะครับเอายกยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้ว นั่น นั่นได้แล้วได้แล้วนั่น กุ้งฝอย แต่ กุ้งฝอยแต่ ก็ปลาซิว อ๋อกุ้งฝอยนะครับนะ กุ้งฝอยกุ้งฝอย <laughs> นี่นะฮะ นี่น้ำกกนะเนี่ยน้ำกก น้ำนองด้วยนะนี่น้ำนองน้ำขุ่นๆเนี่ยน้ำนอง เนี่ย นี่นะฮะนี่ นี่แหละ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะได้เมื่อกี้เจอกุ้งไปแล้ว กุ้งฝอยตัวเล็กๆนี่ ใช้เวลาหน่อยเอายกแล้วฮะยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้ว ยกขึ้นมาแล้ว นั่น นั่น นะ กุ้งฝอยกุ้งฝอย กุ้งฝอยใช้เวลาหน่อย อืม ภาคกลางเขาเรียกว่ายกยอ นะ ภาคเหนือเขาเรียกว่าตกจ๋ำ นี่นะฮะ ใช้เวลาหน่อย บางทีมีปลาซิวบ้างกุ้งบ้างนี่ ที่มันเข้าในยอ เข้าในจ๋ำ เนี่ยใช้เวลาหน่อยนะฮะนี่ อืม เอายก ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
เออนะ
<laughs> มันจะหักแล้ว